ปะ
จับดีๆจับดีๆนะ
ได้ผ้าห่มกับอะไรอ่ะ
ได้ผ้าห่มเหรอ
ไม่ได้ผ้าห่มได้ที่รีดผ้า
ได้ที่รีดผ้า สวัสดีครับ
เนี่ยก๊อกก๊อกเนี่ย
ช่องพายเรือมาแล้วกลับจาก
แข็งเลยได้ที่รีดผ้า
งานวันเกิดน้องนาโนนะคะก็กลับบ้าน
เขาได้จัง
แล้วก็กลับบ้านกัน
นานูกับเขาได้เจ็ดอันเจ็ดมาม่าอัน แล้วเขาก็ได้ทองคำเลยแล้วเขา
ใครได้ทองคำ
ฮะ
ใครได้ทองคำ
ทองคำอ่ะ อะทองคำอ่ะมันได้ทองคำเพชร
โอ้ทองคำมาได้ทองคำทองคำทองแท่ง
ใช่
พี่พี่ทองคำพี่ทองแท่ง
มันมันได้ทองคำที่เป็นลูกช้าง
โอ
ลูกช้าง้ตัวเล็กๆอ่ะ รูปเราอ่ะลูกช้างไทยเลิฟ
อ่ะน้องได้อะไรมั่ง
ใครได้แค่ป้าของผม
น้องได้ผ้าห่มเหรอ
แล้วก็ ไอ้ผู้
น้องได้ผ้าห่มกับโอ้ได้ไข่กับผ้าห่ม
เนี่ย ไข่ก็ยังสุกเลย
อ่า
เนี่ยจะตอกกินแล้ว แต่ไข่ไม่มีสักฟอง เขาหลอกน้องเขาหลอก
<laughs> ตาเติงได้อะไรตาเติงได้อะไร
เนี่ย น้องแก้จะตอก ไม่มี
ตาเติงได้อะไร
จะถึงได้แต่ไข่มือไข่
ตาเติงได้ไข่กับมาม่า อ่ะน้องอ่ะน้องได้ผ้าห่มไปห่ม
ใช่ ไม่ได้ไปโหมบอกที่รีดผ้า
ที่รีดผ้าเหรอ
ก็ก๊อกเลย
โอ้ที่รีดผ้าแข็งปึ๊กเลย
ใช่
พอดีไงน้องจะได้รีดผ้าไปโรงเรียนไง น้องจะได้รีดผ้าไปโรงเรียน
เอ้ย เย้เอ้ย ไอเล็บ สะพาย เนี่ยน้องน้องน้องหิวไข่ต้มมันน้องหิวไข่ไข่ต้มมาแล้วนะมันจะตอก แล้วน้องก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม
เอ้าอะไรมันโล่งเปล่า น้องว่าแบบนี้ว่าตัวเองนะคือน้องไม่ได้ว่าคนอื่น
พี่เลิฟพี่เลิฟ
แล้วก็เอาไหม ป้า
สูตรสูตร
ป้าป้าป้า
สูตรเดียวกันกับแม่พิมพ์เลย
ลงก่อนน้อยอยากลง มันจะโยนไข่ทิ้งแล้วนะ
โยนทิ้งทำไม
เอ้าไข่มันไม่มี จะโยนไก่ทิ้ง
ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้ไปเล่นที่บ้านเรา ใส่ถุงไว้ไปเล่นที่บ้านเรา
ว่าแกเดินแรงเกิน จนแยงมันงอ จนแรงมันมันจะเพียงมันมันจะเป็นอันนี้
จำซ้อยเข้าบ้านได้บ่ละเลิฟ โดนโดนออกบ้านเทียนนี่
นี่ตอนนี้แต่น้องเข้าบ้านได้ก็เลยมีหลังคา
น้องเข้าบ้านได้เหรอ
ใช่ แต่โดน
เดินค่อยๆค่อยๆดอกยางแห้งตะบอมี ยางค่อยๆดอกยางแห้งตะบอมี
เฮ้ย เอ้า ปะปะ
อืมมะใหญ่
เย้
มะใหญ่เฮ้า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 ไว้เฮ็ดหยัง
เย้เย้ตัวคอยใส่หน้าก็เลย ไข่จักแล้ที่เหม็น ใจจักแล้ จักแล้ดำพิษหมี อาเลิฟจักแดงดำพิษหมี อ่ะ หัวถึงต้นไม้แล้วเนี่ยโดน
ระวังมัวตะเว้าน่ะบัน น้ำไม่ไผ่กอพิศพเวอร์เด้ ฮะ ระวังนะก้มลงด้วยนะเกื้อ
ถ้าโดนหัวปุ๊บ
ระวังก้มลงด้วยนะมันสูงได้น่ะ ใกล้จะถึงแล้วอู้ อ่ะพี่เลิฟ อ่ะพี่เลิฟสูงแล้วพี่เลิฟเป็นหนุ่มแล้ว พี่เลิฟเป็นหนุ่มแล้ว
มาลูกกลัวน้องกระโดด จ้ะ
พี่เลิฟเป็นหนุ่มแล้ว
นี่จะตอก
นู่น แม่เขาก็จะแมนอุบาทอุเบียแม่เพิ่นก็ได้
ตอกไหมอ่ะ
ลูกออกไปสังคมแน่เล็กน้อยถึงปานกลางก็บ่ได้เลยนี่
ตอก ได้ผ้าห่มไม่ได้ผ้าห่มได้แค่ที่นอน
ลูกชาย
ที่โฟมนะคะ
โอ้คือฝนสิตกเนาะ โอ้ยลูกชายบ่กินหญ้า โอ้ลูกสาวเอิ้นลูกแม่เพิ่นบ่กินหญ้า
บอกว่า
คุณ
พี่ฟอมมองเห็นช้างแบบนี้
ไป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  ไป
พี่ฟอมทำหน้าแบบนี้อ่ะเห็นช้างอยู่ เฮ้ยหน้าเหมือนอะไรไม่รู้
โอ้ยบ่ยอมกินหญ้ากินหยังโอ้ยลูกเพิ่นไปงานวันเกิดมาคุณนาย
เออ
เธอที่ห้องทำไม
ก่อน
โดนโดนออกสังคมเทีย
ไปตรงๆอ้าทำไมไม่เลี้ยวเข้าบ้าน
เอาจะเลี้ยวเข้าบ้านอยู่
เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไม่เลี้ยวไปอะไรเลย
มาถึงบ้านเอาแยงลงเรียบร้อย เสรียงเอาเสรียงลง <laughs> อาบน้ำโอ้ยจะเป็นเป็นคิดหอดลูกชายเพิ่น คิดหอดแห้งลูกบ่ได้ไปไสดอก ลูกออกสังคมโดนๆออกสังคมเช่นหนึ่งก็คือจังโพดหลายพี่เมยแม่ สิเอาลูกเจ้าไปใส่สิได้ไปใส่ ก็กลับมาเงื่อนคือเก่าตัว อืม บ่สิได้ไปใส่ก็กลับมาบ้านคือเก่าตัว เออเพิ่นถามลูกว่ามาแต่ไสลูกมาแต่ไส เฮ้ยเพิ่นถามลูกเพิ่น มาแต่ไสมาแต่ไส อยู่แล้วอยู่แล้ว โอ้โอ้ยแม่เพิ่นแม่เพิ่นก็ย่านลูกเพิ่นหาย ลูกเพิ่นสิหายไปไสลูกสิหายไปไสนี่ลูกก็มาเฮือนคือเก่าตัวแค่ออกไปอันงานวันเกิดเพิ่นซื่อๆออกสังคมในแม่โดนๆออกเทียพ่อแม่ก็ช่วงช่วงนี้กำลังยากเอาเอามาแล้วลูกกลับมาแล้วลูกกลับมาแล้วเออกลับมาแล้วนั่นลูกชายกลับมาแล้วสิหายไปไสลูกชายจะหายไปไหนกลับมาแล้วแม่ๆเข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟเราด้วยนะคะโดนๆสิได้ลงคลิปเทียหนึ่งช่วงนี้กำลังยากอันดำหน้าสามเขานะคะดำหน้าสามเขาก็สิปลูกหญ้าอีกช่วงนี้อยู่บ้านเมาะๆแม่ๆหาอยู่หากินไปครอบครัวชายเลิฟนะคะพอญาเจกเริ่มปิดน้ำได้นี่ก็สิค่าน้ำปสิว่าบ้านเบื่อไปปิดน้ำก่อนเมื่อจะเอาให้แม่กินติแม่กินน้ำบ่เอาเอาให้แม่กินน้ำก่อนเอาคุณนายกินน้ำก่อนแล้วสิว่าลืมปิดน้ำเอาลูกเอาคุณนายไปอาบน้ำก่อนอาบน้ำตอนเย็นอาบน้ำแล้วนอนแม่นบ่อาบน้ำนอนอาบน้ำกินยานอนค่ำแล้วพวกเธออย่ามาพวกเธออย่ามาดอกหญ้าย่างรับตามีมีมาเฮ็ดหยังนี่ไปไปถือหยังรับตามีมีมาโอ้ยเว้ากับลูกกับเสียงเสียงเสียงเบากับบ่ได้ค่ะลูกคุ้นหู <laughs> เอิ้นกับบ่ตีงคิงเอิ้นบ่ตีงคิงอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย